ทุกดับเพราะเห็นอุปาทานิยธรรมโดยความเป็นอาทินวะภิกขุทั้งหลายเมื่อพิขุเห็นอาธทินวะเนืองเนือง ương, ในธรรมทั้งหลายอันเป็นปัจจัยแห่งอุปาทานอยู่ตันหาย่อมดับเพราะมีความดับแห่งตันหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งพเพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะท,ทั้งหลายจึงดับสิน้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ที่ขูทั้งหลายเปรียบเหมือนไฟกองใหญ่ซึ่งลุกโผลงขึ้นได้ด้วยไม้สิบเล่มเกวียนบ้างยี่สิบเล่มเกวียนบ้างสาสิบเล่มเกวียนบ้าง สีเล่มเกียนบ้างบุรุษไม่ใส่หญ้าแห้งไม่ใส่โคลไม้แห้งและไม่ใส่ไม้แห้งลงในไฟกองนั้นตลอดเวลาที่ควรเติมอยู่เป็นระยะระยะทิขุทั้งหลายก็เมื่อเป็นอย่างนี้ไฟกองใหญ่นั้นเมื่อไม่มีอาหารเพราะสิ้นเชื้อเก่าและเพราะไม่เติมเชื้อใหม่ก็เป็นไฟที่หมดเชื้อแล้วดับไปแม้ฉันใดทิขุทั้งหลาย พิกุเมื่อเห็นโทษเนืองในธรรมทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานอยู่ตัณหาย่อมดับก็ฉันนั้นเหมือนกันเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะาท,ทั้งหลายจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ในสูตรอื่นแสดงข้อธรรมข้อเดียวกันกับสูตรนี้ต่างกันแต่อุปมาแทนที่จะอุปมาด้วยไฟกองใหญ่หมดเชื้อดังในสูตรนี้แต่ทรงอุปมาด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ถูกทำลายหมดสิ้น